สวัสดี
อ่าฮะ
เอ๊ะคู่หูผมจะคุยกับคุณด้านโน้น
เออ
ใบขับขี่กับทะเบียนรถ
ครับได้ฮะ
ผมเรียกคุณจอดเพราะกระจกหน้ารถคุณแตก ยังไม่หมดอายุนะครับ
ครับคุณตำรวจ
อาหารเละแล้วแย่งกันกินเหรอ
คือ มันเละเทะมากเลยฮะผมว่าจะเก็บอะงั้นผมเก็บก็ได้ครับ
เฮ้ยบนกระจกหน้ามีเลือดเหรอเนี่ย
ครับเออ ใช่ครับคือผมชนกวางฮะ
ขับชนกวางเหรอ
ครับชนที่โน่น แถวแถวสลอสัน
กวางที่เซาท์เซ็นทรัลเหรอ
มันหลุดออกมาแบบมันวิ่งตัดหน้ารถผมขับหลบไม่ทัน
ทำไมคุณยังรับผู้โดยสาร
ผมจะกลับไปที่อู่คิดว่าผมพอจะส่งเขาได้เขาจะไปทางนั้นพอดี
เหรอแต่รถคุณขับไม่ปลอดภัยเราคงต้องยึดรถคุณเราจะเช็คของในรถก่อนรถลากมาถึงเปิดกระโปรงหลังแล้วก็ก้าวลงจากรถคุณครับขอโทษครับ คุณต้องเรียกรถคันอื่นแล้วล่ะครับ
จำเป็นด้วยเลยคุณตำรวจอีกครึ่งไมล์ก็ถึงแล้ว
ใช่ครับเกรงว่าจำเป็นโปรดออกมาจากรถคุณด้วยครับลงมา
คืนเปิดผู้มานอนท้ายรถเนี่ย
ขอร้องละคืนนี้ผมเหนื่อยมามากอะ เออ อีกอย่างนะฮะอู่อยู่ข้างหน้านี่เองอะเห็นใจผมเถอะนะเพราะจะได้ลูกค้ารายแรกอะ
ลงมาจากรถเปิดกระโปรงหลังลงมา ก้าวลงมาเชิญคุณด้วยครับลงมา
นี่ศูนย์วิทยุแรมเพิร์ดมีการยิงกันที่แยก 83 ตัดฮูเวอร์ เจ้าหน้าที่สน26โปรดตอบด้วย
เอ้เพื่อนเราต้องรีบไปแล้ว
เจ้าหน้าที่สน
ทราบแล้วกำลังไป
26 ไปที่เกิดเหตุด่วน
ตรงไปที่อู่เลยนะ
ย้ำ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ขอกำลังเสริมด่วน